สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop ค่ะ เป๊ปซี่คือทำถึงมาก โปรโมทพวกเด็กปีศาจฉ่ำทั่ว BTS เลย เมื่อวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป๊ปซี่ได้ออกมาโพสต์คลิปของน้องๆ กับการเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณาของเป๊ปซี่ที่ได้ตัวลูกของ K-POP ที่กระแสมาแรงสุดๆ อย่างเจ้าพวก Baby Monster ในฐานะพรีเซนเตอร์น้องใหม่ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของเครื่องดื่มเป๊ปซี่ ให้พวกเราชาวเบมอนสแตนได้เห็นแล้วก็หายคิดถึงกัน ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ ตอนแรกแอดก็แอบหวังลึกๆนะคะ ว่าพวก Baby Monster จะมางาน Pepsi Into the New Area ณ ลาน Central World ที่เพิ่งเริ่มจัดไปนะคะ แล้วงานเนี่ยก็มีถึงวันที่ 3 มีนาคมเลยด้วย แต่ว่าถึงพวกเด็กปีศาจจะมาไม่ได้ คงเพราะว่าน่าจะต้องเตรียมตัว comeback กันอยู่แน่ๆเลย แต่น้องแคนนี่กับน้องแพรแล้วก็เจ้าพวกเด็กๆ Baby Monster ก็ได้ฝากคลิปมาทักทายแฟนๆชาวไทยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ We are Baby Monster.
แล้วเจ้าหนูชิกิกับน้องแพรเนี่ยคือมีก้มหัวนิดนึงตอนพูดด้วยนะคะ ไทยแท้แน่นอนเลย ถ้าไม่ติดว่าถือกระป๋องอยู่เนี่ย หนูคงยกมือไหว้แล้วใช่ไหมคะลูก เอ็นดูมาก แล้วเจ้าหนูชิกิคืออยู่ตำแหน่ง center ตลอดเลยนะคะ เด่นมากๆ แถมยิ่งโตเนี่ยก็ยิ่งสวยจริงๆเลยค่ะ อีกอย่างสำเนียงอิงของไอเด็กก็เพราะมากเลยนะคะ
Share your answers with us.
เรามาดูความ visual ของน้องแพรที่มันกระแทกตาในโฆษณากันดีกว่านะคะ
And use the hashtag PepsiXBabyMonster.
น้องแพรเนี่ยมาชวนติด #PepsiXBabyMonster ด้วยนะคะ แล้วสำเนียงของคุณหนูพาริตาบวกกับรอยยิ้มหวานๆเนี่ย คือสวยจับจิตจับใจสุดๆเลยค่ะ ชาวเบมอนสแตนก็อย่าลืมไปติด #ใน X ตามที่น้องแพรบอกกันเยอะๆนะคะ นอกจากความน่ารักของสองสาวแทกุกไลแล้วเนี่ย สำเนียงบวกกับความสวยของรามิก็ชวนมองสุดๆเลยค่ะ น้องแสงเหนือออโรราที่มากับความ visual ตัวท็อป Gen 5 คือสวยทุกมุมจริงๆเลยนะคะ ยิ่งยิ้มไปด้วยพูดไปด้วยแบบนี้เนี่ย damage รุนแรงสุดๆไปเลย Japan Line สองสาวพี่รุกะกับอาสาของเราเนี่ย ความน่ารักเนี่ยก็ไม่แพ้กับคนอื่นๆเลย ดูนุ่มนิ่มน่าเอ็นดูไปหมดเลยนะคะ ชาวเบมอนสแตนคนไหนที่เห็นเจ้าพวกเบมอนบน BTS เนี่ย ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวด แล้วก็มาคอมเมนต์เมามอยความแสบซ่าของพวกเด็กปีศาจให้แอดรับรู้ได้นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะ ไว้มีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Baby Monster อีกเนี่ย แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับชม แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย